สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเรื่องของ การทำหน้าโพสต์ Facebook ของเรา ให้ทุกคนได้เห็นนะคะเป็นสาธารณะ เข้าไปที่ Facebook เลยค่ะ ต่อจากนั้นเราอยู่หน้าแพลตฟอร์ม Facebook แล้วนะคะจะเห็นขีด3ขีดนะคะจิ้มไปที่ขีด3ขีดค่ะไปเรื่อยๆ จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะจิ้มเข้าไป แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งค่ะ ความเป็นส่วนตัวหัวข้อมันนะคะแล้วไปที่โพสต์สาธารณะค่ะ คุณจะเห็นเลยค่ะว่าคำสั่งของคำว่าใครสามารถติดตามฉันได้นะคะผู้ติดตามจะเห็นโพสต์ฉันนะคะ มีใครบ้างคุณก็เลือกเลยค่ะจิ้มไปถ้าจากเดิมคุณเป็นเพื่อนเฉยๆเฉพาะเพื่อนที่เห็นเปลี่ยนเป็นสาธารณะค่ะเห็นไหมคะ สมมติเดิมเป็นเพื่อนเนาะก็ย้ายมาเป็นเพื่อนสาธารณะนะคะ แล้วก็ใครที่ ดู ผู้ติดตามนะคะใครที่ดู ผู้ติดตามของคุณในไทม์ไลน์ได้ก็เป็นสาธารณะนะคะเห็นไหมเขาจะมีให้เลือกเพื่อนเฉพาะฉันด้วยนะคะ เราย้ายไปที่สาธารณะความเห็นต่อโพสต์สาธารณะ เลือกอนุญาตนะคะให้เขาได้ อนุญาตให้ใครๆก็มาแสดงความคิดเห็นตรงหน้าโพสต์คอมเมนต์ของคุณได้นะคะนี่เห็นไหมคะ มันมีซ่อนได้ด้วยนะ ข้อมูลโปรไฟล์สาธารณะได้ด้วยนะคะเขาสามารถมาเช็คคุณได้ว่าคุณเป็นใครนะคะ แค่นี้เองเห็นไหมคะ เสร็จแล้วการพรีวิว หรือการแชร์เห็นไหมคะเปิดพรีวิวหรือมีการแชร์เมื่อมีการแชร์ในกลุ่ม สาธารณะไปยังภายนอก Facebook ได้นะคะบางคนไม่มีปุ่มแชร์เพราะว่าคุณไม่ได้เปิดตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสไลด์นะคะต้องปิดเห็นไหมตรงนี้ปิดนี้เปิดปุ๊บ เท่านี้ค่ะ คุณก็จะสามารถทำ ธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ แบบให้คนมาเห็นเราเยอะๆดีกว่ามาเห็นเราน้อยๆนะคะโอเค วันนี้ได้ความรู้แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะหน้า เพจของครูโมเอ็กซ์เพิร์ตงานขาย